อะไรนะ
เออหลังแบบหันมามองหน้าแม่คอ อ๋อเขาเปิดอะไรให้ดู
อ๋อมีร้องเพลง
เนี่ยเป๋าแดงน่ะยืนน่ะ รองเท้าก็ไม่ถอด
เพลงอะไร
ยืนเลยค่ะใส่แล้วปากกอดอ่ะ ยังไม่ได้นะ ผู้หญิงสีแดง น้ำเงิน
เออ
โอ้ เดี๋ยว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  ไม่
ไม่ร้อง
มีอะไรเลย เนี่ยน้อง ยังเลยค่ะมาเหมือนกัน
เขียนชื่อ ปากกามันไม่ค่อยชัด
อ๋อ
ลูกฉันน่าสงสารมาก
ต้องไปเอาปากกาให้กลับบ้านเลยเหรอ
คนนั้นเขามาช่วย มีสองคน มี teacher กับ ผู้ช่วย เนี่ย teacher ที่มา
พอแล้ว
teacher
จ้ะเด็กธรรมดา แต่ของขวัญยังนั่งไม่เป็น ยังยืนนิ่งไม่ค่อยเป็น เนี่ยเล่นแล้ว